คลองลึกสายตรวจจักรยานยนต์เปลี่ยน
สองเปลี่ยน
ได้รับแจ้งจาก191นะมีเหตุ บุคคลอาละวาดเป็นชายนะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดโรงเกลือเปลี่ยน
ตามพลเรือนรับแจ้งเหตุชายอาละวาด อยู่ที่บริเวณตลาดโรงเกลือ
น้องๆมีอะไรบอกคุยได้นะไอพี่ช่วยเหลืออะไรบอกน้องๆนะ
ของลึก 20
มีอะไรก็คุยกัน
กรณีอาละวาดมีอาวุธไหมเปลี่ยน
มีครับมีอาวุธมีดค้อนนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายนะวัย รุ่น เดี๋ยวขอว่า720ว15สายตรวจจักรยานยนต์ด้วยเปลี่ยน
สาบ20รถยนต์ของลึก
สองเปลี่ยน
20รถยนต์ขอ7 ป4ร่วมสายตรวจรถจักรยานยนต์ เหตุชายคุ้มคลั่งที่ตลาดโรงเกลือ
ของลึก20ทราบของกำลังว25เปลี่ยน
ใจเย็นน้องใจเย็นมีอะไรคุยกันได้น้อง
สาบ 20 ของกำลังว25ที่เกิดเหตุ
ใจเย็นน้องใจเย็นนะมีอะไรคุยได้ให้บอกพี่ช่วยเหลือได้น้องบอกกันน้องบอกกันเนาะ พี่มาช่วยน้องนะไม่ใจเย็นน้องใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
มีอะไรคุยกันน้อง ครับ
น้องใจเย็นน้องมีอะไรค่อยๆครับเดี๋ยวเตรียมชุดไม้งามเลยดูแล
นะครับ มันมีวิธีครับ
หาที่กำบังก่อน น้องเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลึกนะ มีอะไรพี่ช่วยไหม ใจเย็นออกถอยไปก่อนถอยไปก่อน
ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ
อย่าใจเย็น หนุ่ม ฟังพี่นะ เตรียมไม้งามเตรียม วาง กระบองน้องวางกระบองวางลงนะวันนี้เรามาช่วย นะครับ นะใจเย็น เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อฟังนะครับ เจ้าที่ตำรวจจำเป็นจะต้องใช้กำลังเข้าควบคุมนะ ขอให้วางกระบองลงนะครับน้อง นะครับเรามาช่วยวันนี้ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียหรือบาดเจ็บนะครับ นะฟังพี่นะน้องนะ โอเคน้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะค่อยๆคุยกันเรานะครับเดี๋ยววางค้อนก่อนวางก่อนนะน้องนะ วางลงครับวางลงเลยอย่าเข้ามาหยุด
นะประโยชน์ของโล่อะ
ใจเย็นน้อง
ข้างเนี่ยอะไรอยู่ใกล้มือเขาจะ
เดี๋ยวให้เวลาอีก5 นาทีนะน้อง
กว้างไป
ถ้าไม่เชื่อฟังคำสั่งของเจ้าที่ตำรวจ พี่จะใช้กำลังเข้าควบคุมนะ
MOU ของสำนักงานแห่งชาติกับ ทีม โรงพยาบาลสุขภาพจิตครับก็
วางค้อนครับวางค้อน
การปฏิบัติงานลักษณะ
วางค้อนลง
มาด้วยลูกพี่
วางลง
ในลักษณะ
วางลง
อาจจะเป็นผู้ป่วย
วางลงครับวางลง
การเจรจาการพูดคุย
วางลง วางลงครับแล้วถอยไปถอยไปเข้าไปถอยไป
ที่ทำให้สถานการณ์ซอฟลงเนี่ยคือวิธีหนึ่ง
โอเคน้องใจเย็นนะนั่งลงครับนั่งลง นั่งลงเอาไหมงามงามงามเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้า เข้า แล้วเกี่ยวขาเข้า เกี่ยวขาเกี่ยวให้ได้เกี่ยวขาโก้เกี่ยวขาเกี่ยวแขน
จับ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 
เกี่ยวแขนเกี่ยวขาลงเกี่ยว มา กดโล่ไปดิโล่ไปบังมือดิเห็นไหมมีดอะไปบังมีดดิ
จังหวะนี้เหมือนการบัญชาการการรบอย่างหนึ่งครับ สื่อสารกับทีมปฏิบัติอย่าง
อย่าขัดขืนน้องอย่าขัดขืนอย่าขัดขืน
เพราะว่าจะเกิดความกดดัน
นิ่ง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 จะได้ไม่บาดเจ็บน้องนิ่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 ง
แล้วก็การทำงานหลายคน
นิ่งนิ่งครับนิ่งนิ่ง ใจเย็นน้องใจเย็นอย่าครับอย่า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 
จะต้อง ให้ใครต้องทำอะไร
อย่า อย่าเอาแขนออกมาเอาแขนอย่าน้องอย่าดิ้นครับอย่าดิ้นน้องอย่าดิ้นอย่าดิ้นเอาแขนออกมาอย่าดิ้นครับ อย่าดิ้นน้อง จะได้ปลอดภัยนะ
ครูฝึกจะได้เตรียมกับทางผู้เล่นนะครับ
อย่าดิ้นนะน้องอย่าดิ้น
ตรงไหนที่ยังบกพร่องเนี่ยก็พยายามจะเคลื่อนไหว
อย่าดิ้นใส่กุญแจมือ อย่าดิ้นครับน้องอย่าดิ้นอย่าดิ้นครับน้อง
ให้ผู้รับการตรวจสอบ
นะ
ได้ปฏิบัติต่อว่าตรงนี้มันยังขาดอยู่อะไรเงี้ยครับ
ใจเย็นครับน้องใจเย็น ใส่กุญแจมือ ใจเย็นครับ อย่าดิ้นนะเดี๋ยวเราจะเจ็บนะครับ เราไม่อยากให้เกิดการบาดเจ็บครับน้อง ขอให้เชื่อฟังคำสั่งนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ว่าค้นตัวหน่อยค้นตัวมันมีมีดมีอะไรอีกไหม โก้โก้เดี๋ยวเก็บหลักฐานเก็บมีดเก็บอะไรหน่อย ค้นตัว พี่วิทย์โอเคเฮ้ยถ่ายรูปไว้ตลอดเวลา ถ่ายไว้ ดูที่กระเป๋ามีมีดไหม เอามาส่งมา โอเค มีดนะน้อง ดูให้ทั่ว
ก็ปฏิบัติตามหลักครับเมื่อยัง
ดู
โอ้ย
ไงเมื่อสามารถควบคุมจับกุมใส่กุญแจมือ
อย่าดิ้นครับน้องอย่าดิ้น
เครื่องพันธนาการได้แล้วก็จะเป็นการค้นตัวครับ
เดี๋ยวเอาลูกขึ้น ในเสื้อนั้นมีอะไรอีกไหม ไม่มีใช่ไหม ดูรอบบริเวณอ่ะ สองช่วยพยุงโอเค
ทีนี้ขั้นตอนการ
โอเคครับ
ปฏิบัติในช่วงสุดท้ายก็ทำได้ดี
โอเคครับน้อง ฟังนะครับโอเคครับน้องฟังนะน้องพกพาอาวุธมีด
เป็นไปตามหลัก แล้วก็ผู้ก่อเหตุ
นะครับไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
ขณะการทำอาวุธโดยปลอดภัยก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติม
โดยไม่เหตุควร ก่อความเดือดร้อนรำคาญทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว น้องต้องถูกจับนะครับน้องมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การของน้องอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นพิจารณาคดีน้องมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความมีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุม เดี๋ยวเชิญน้องไปพบพนักงานสอบสวนครับเชิญครับ เก็บไอ้ของใคร พวกเรา เอาโล่ด้วยไปเอาโล่เรา
ลูก
โล่
ทีมไหนลูกทีมที่สาม
เป็นหลักฐานเขา
โอเค
ตัวครับ